สวัสดีครับ พบกับ Wisdomauto นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะครับ อี พี ที่ หกสิบสาม นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Porsche Taycan โฟร์ เอส นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ PDLS Plus นะครับ มี Cornering Light หรี่ไฟเมื่อมีรถสวนนะครับ ด้านหน้า ดีไซน์นะครับ เอกลักษณ์ Porsche เลยครับ ดีไซน์แบบนี้นะครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะครับ ตกแต่งด้วยกันชนสีดำนะครับ ดูเรียบหรูนะครับ สไตล์ Porsche อยู่แล้วครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ แม็กเป็นแม็กคาร์บอนนะครับ รัดด้วยยาง Pirelli P ศูนย์ นะครับ สองหกห้า สามห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ด้านบนแล้วก็มีเซ็นเซอร์ ในส่วนของที่ชาร์จนะครับ จะมีด้วยกันสองฝั่งนะครับ ฝั่งทางด้านขวาฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่ชาร์จแบบปกตินะครับ เปิดแบบนี้เลย ในส่วนของด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของ fast charge นะครับ กระจกมองข้างตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ มาพร้อมกับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ ดีไซน์ไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบเส้นนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เพิ่มความหรูหราความสปอร์ต และความโฉบเฉี่ยวให้เจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยอ่ะ บริเวณของสปอยเลอร์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะเปิดจากภายในก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยในส่วนของแบตเจ้าของเดิมเนี่ยเขา แต่งติดแต่งมาเองนะครับ เป็น Turbo S นะครับ จริงๆ รุ่นนี้เป็น โฟร์ เอส นะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ กดเปิดตรงนี้ได้เลย เรามาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ดีไซน์เนี่ยกระจกเป็นแบบ frameless นะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็น smoke grey แล้วก็ปุ่มปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็มีลำโพง ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ทรง bucket seat นะครับ สีแดงนะครับ สภาพเบาะยังสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดตรงไหนนะครับ สมบูรณ์เลย คันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สิบสี่ ทิศทางนะครับ บริเวณช่องแอร์ทางด้านขวานะครับ ตกแต่งเป็น piano black นะครับ แล้วก็ช่องดู ดูเรียบหรูมากๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่าปุ่ม push start นะครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านขวาเนี่ย จะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอทางด้านขวานะครับ ปุ่มนี้ก็คือในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่นะครับ จะมีโหมด Sport Sport Plus Individual หรือ Normal นะครับ สามารถหมุนบิดได้เลยใช้งานง่ายครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นแบบ Full Digital ทั้งหมดนะครับอ่า ด้านซ้ายเนี่ยบอกเกี่ยวกับสถานะลมยางของตัวรถต่างๆนะครับ ตรงกลางจะเป็นในส่วนของอ่าเลข ความเร็วนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าแบตเตอรี่นะครับ ส่วนเกียร์ของเจ้า Taycan คันนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็มีเกียร์ P นะครับ แล้วก็ อ่าเกียร์ D เนี่ยใช้การโยกนะครับ เกียร์ D เกียร์ R จะใช้การโยกจุดนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมกับออปชั่น Sport Chrono นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีนาฬิกาอยู่ตรงกลางนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen นะครับ ดีไซน์มาเรียบหรูแบบนี้เลย นี่ บอกสถานะต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ หรือว่าคันนี้เราจะมาดูมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาดีไซน์เนี่ย ตัดกับสีแดงนะครับ ภายในนี่สามารถดูแบตได้เข้ามาว่าเหลือกี่กิโลเมตรนะครับ คันนี้นี่ เปิดปิด กระโปรงหน้าฝาท้าย ผ่านปุ่มตรงนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเนี่ยด้านซ้ายจะเป็น ดี ซี เอ ซี ด้านขวาจะเป็น เอ ซี อย่างเดียวนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของอ่า ตกแต่งด้วยชื่อรุ่นนะครับ Taycan นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของ ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ แล้วตรงนี้ที่พักแขนเปิดขึ้นมาได้นะครับ ด้านในจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสองจุดนะครับ แล้วก็ รูเสียบ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังบ้างนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ เหลือกำปั้นนิดนึง แล้วก็ legroom legroom ยังเหลือนะครับ อ่าเบาะตอนหลังเนี่ยนั่งก็สบายนะครับ จะดู firm ๆหน่อยสไตล์ Porsche นะครับ อ่ะ ดูที่พักแขน ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ ยัง ให้ความสะดวกสบาย กับเจ้าคันนี้อยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นรถแบบว่า สปอร์ตถึงสปอร์ต ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนี่ หลังคาคันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ คันนี้เป็นแบบ panoramic roof นะครับ กระจกสองชั้นนะครับ ฟิล์มห้าชั้น รับประกันได้นะครับ ไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ก็หลังคาคันนี้นะครับ สำหรับเจ้า Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แบตเตอรี่นะครับ เก้าสิบสาม กิโลวัตต์อาวนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าออกด้วย Launch Control นะครับ จะมีแรงม้านะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด หกร้อย กว่านิวตันเมตรนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่า สำหรับลูกค้านะครับ ที่อยากได้รถไฟฟ้า แรง ประหยัดนะครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับ Taycan โฟร์ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เนี่ยมาน้อยมากๆครับ เพียง แปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เหมือนป้ายแดงออกศูนย์เลยครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลย ราคาเนี่ยว้าวแน่นอนนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วครับ สีรถนะครับ เดิมเป็นสีเทานะครับ wrap ด้วยสีแดงนะครับ ใครไม่ชอบนะครับ ลอกออกได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าลูกค้าอยากจะติดต่อสอบถามก่อนนะครับ ทางเรานะครับจะขึ้นข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ เส้นกาญจนานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับทางเรามีแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดสี่เก้า นะครับ ลูกค้าหรือจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ หรือว่าจะเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนเนี่ยลูกเลือกตามลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าอยากจะให้ผมนะครับเซลลิสนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ นะครับ เบอร์เซลลินนะครับ ติด สอบถามเกี่ยวกับ ข้อมูลตัวรถนะครับ เคสไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ย โทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ทางร้านของเราเนี่ยรับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับ ตรวจเจอซื้อคืนในราคาที่ขายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าไม่อยากพลาดรถสวยๆนะครับ กดติดตามผมไว้ครับ วันหน้าผมเอารถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้ดูอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เซลล์รีวิวด้อมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ